สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights ทุกท่านนะครับผมในวันนี้นะครับจะมาทดสอบการปลุกพลังอุปกรณ์ หก ดาวให้เป็นอุปกรณ์ awake ครับมาดูกันว่าผมจะได้ของดีๆกับเขาหรือเปล่าครับอ่ะ ก่อนที่จะเริ่มกันนะครับขออธิบายก่อนแล้วกันนะครับจะได้เข้าใจกัน ในการปลุกพลังอุปกรณ์ หก ดาวครับสามารถทำได้ทุกชิ้นนะครับผมก็คือหาอุปกรณ์ หก ดาวชิ้นไหนก็ได้มาบวก ห้า ให้เต็มครับก็จะสามารถปลุกพลังได้นั่นเองอย่างเช่น อุปกรณ์ถ้ำมังกรเห็นไหมครับอุปกรณ์ Seven Knights ก็ทำได้เห็นไหมครับผมสามารถปลุกพลังได้เช่นกันครับแต่ว่าถ้าเราบวกแค่สองครับมันยังปลุกพลังไม่ได้เห็นไหมครับผมซึ่งในคลิปนี้จะทำสักห้าชิ้นนะครับ อ่ะขอเรียกก่อน อ่าในการเลื่อนขั้นอุปกรณ์นะครับผมก็จะสุ่มนะครับผมสุ่มได้ของอะไรก็แล้วแต่ดวงนะครับผมอันนี้ผมลองทดสอบไปแล้วสองชิ้นนั่นเองอันนี้คือการเลื่อนขั้นปกตินะครับผมเนี่ยผมได้โล่แห่งความตายกับเสื้อออกได้ครับผมเห็นไหมครับว่าค่าพลังเนี่ยมันจะดีกว่าเดิมครับถ้าเป็นโล่แห่งความตายปกติเนี่ยพลังป้องกันจะแค่หนึ่งร้อยสี่เท่านั้นกับบล็อก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้มันเพิ่มถึงขนาดนี้เลยทีเดียวอันนี้คือบวกศูนย์นะครับผมเพราะฉะนั้นในการปลุกพลังเนี่ยถ้าเราได้ของพวก Seven Knights หรือเป็นของกษัตริย์หรือว่าจะเป็นของอ่าสี่จักรพรรดินะครับผมถือว่าดวงดีมากๆเลยอ่ะก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าผมจะได้หรือเปล่าครับ อันนี้ผมขอทดสอบแบบปลุกพลังเลื่อนขั้นก่อนแล้วกันนะ อ่ะสักครู่นะครับขอเลือกก่อน อ่ะ อันนี้ผมจะเรียกนะครับก็อันนี้แล้วกันครับหนึ่งร้อยหกสิบสี่กับโต้สามสิบสองครับอันนี้ผมไม่ได้ใช้สักทีครับ ในการปลุกพลังครับมันจะมีอยู่สองแบบครับขอเลือกอันแบบสองก่อนแล้วกันนะห้าชิ้นนะครับผมอ่ะ นี่ครับในการเลื่อนขั้นแบบปลุกพลังครับเราจะได้เงินถึง สามแสน เหรียญด้วยกัน แล้วก็มันจะสุ่มของนะครับผมถ้าได้ของดีๆก็โชคดีไปโอเคป่ะลุย ขอได้ของดีๆครับผมอ่ะ ชิ้นแรกครับผม ว้าย เป็นเสื้อโจรสลัดนะครับผมของวิกตอเรียครับก็พลังป้องกันหนึ่งร้อยหกสิบกับพลังชีวิต หนึ่งพันสองร้อย ครับผมดูแค่ตรงนี้อาจจะมองว่ามันแจ่มใช่ไหมแต่ว่าถ้าไปเทียบกับอุปกรณ์ Seven Knights ที่จุตินะครับผมมันจะคนละโลกกันเลยครับอันนี้ถือว่าไม่ค่อยดีครับผม อ่ะขอเรียกต่อชิ้นที่สองครับผมขอเรียกก่อนนะ สักครู่นะครับ อันไหนดีว่าสักครู่สักครู่ ก็ต้องหาอันที่บวกห้านะครับผมอันที่ไม่ค่อยได้ใช้แต่ส่วนมากที่ผมจะบวกอันที่ใช้ไงอันนี้แล้วกันครับอุปกรณ์ Seven Knights เลยครับไม่ได้ใช้สักทีครับไอ อ่าทวนไอรีนคิดดีเข้าเนี่ย อ่ะ เลื่อนขั้นนะครับผมอันนี้ชิ้นที่สองนะครับผมไปดูกันปึ๊บ ได้เลยครับได้เลยอ่ะปั๊บ ว้ายกากกว่าเดิมเยอะเลยครับผม <laughs> ไม่น่าเลยกู แต่ไม่เป็นไรครับไออุปกรณ์พวกนี้ อ่าเราสามารถนำมาตีบวกได้ครับก็คือ อ่าเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดู นี่ครับ อยู่นะ ถ้าเราสมมุติว่าชิ้นนี้นะครับผมเป็นอุปกรณ์ Seven Knights แบบว่า awake แล้วนะ เมื่อเราอัปเกรดครับเนี่ยเราจะได้บวกหนึ่งทันทีครับผมเห็นไหมแต่ว่าถ้าเราเอาอุปกรณ์หกดาวแบบปกติมาบวกนะ เราจะได้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับว่าอย่างน้อยไอ้ธนูสีม่วงเนี่ยก็ยังมีประโยชน์อยู่ <laughs> อันนี้คือเข้าข้างตัวเองครับผมอ่ะมาต่อกันเลยครับ ชิ้นต่อไปชิ้นที่สามครับผมขอเรียกก่อน ชิ้นที่สามสักครู่นะครับ ชิ้นที่สามอันนี้แล้วกันครับ speed ยี่สิบเจ็ด กับเวทหนึ่งร้อยแปดสิบ ก็คือมันต่ำสุดไงก็เลยเอามาเลื่อนแล้วกัน ชิ้นที่สามครับลุ้นกันป้าบ ไปครับผม โอ้ยแม่เจ้า แบบว่ากากทุกชิ้นเลยครับผม อันนี้ถ้าเป็นปกติมันจะประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ นี่แหละ แล้วก็ speed มันไม่ถึง ยี่สิบ หรอก โอ้ยเซ็งว่ะ ไม่ได้ของดีๆสักทีครับ ต่อไปชิ้นที่สี่ครับ อ่า อันนี้เลยครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เหมือนกันนะครับผม ไป ไม่รอแล้วครับผม เอาเลยครับ ใจร้อน เอาได้ โอ้โห อันนี้สุดยอด ได้สักทีครับ โอ้ย กระบองของซุนหงอคงนะครับผม ถ้าเป็นแบบว่าเป็นอุปกรณ์ปกตินะ ตรงนี้จะแค่ speed ยี่สิบหก กับตรงนี้ครับผม ไอ้ตรงนี้คือยังบวกศูนย์อยู่นะ ไอ้สามร้อยหกสิบเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเราบวกให้เต็มนะครับผม ทะลุห้าร้อยนะครับผม บอกเลยว่าทะลุห้าร้อยนะครับ สุดยอดมาก อ่า ถ้าเราไม่พอใจครับ สามารถเลื่อนขั้นอีกครั้งได้นั่นเองครับ ต้องใช้ถึง สี่สิบ โทปาซึ่งค่อนข้างแพงมากเลยทีเดียวครับ ไม่แนะนำเท่าไหร่ครับ โอเค ขอบวกก่อนครับ <laughs> ได้ของดีแล้วครับผมว่า อย่างน้อยก็ได้ชิ้นหนึ่งแล้ววะ โอเค นี่ครับผม บวกไปเลย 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 อ่า บวกไปเลย สะใจโว้ย สะใจโว้ย อ่ะ ที่สี่แจมครับผม โอ้โห สี่ร้อยแปดสิบ เห็นไหม ทะลุห้าร้อยแน่นอน อ่ะ สักครู่นะครับ อ่ะ บวกเลยครับผม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เอาวะ สักครู่ขอเลือกก่อน นี่ครับผม อ่ะ อีกชิ้นครับ อีกชิ้น สักครู่ครับ ถึงไหมวะเนี่ย ไม่ถึงครับผม โอ้ได้ แปดเปอร์เซ็นต์ เองครับ ใจร้อนว่ะตอนเนี้ย ใจร้อน ใจร้อน บวกไปเลย อ่ะ ขี้เกียจรอแล้ว นี่ครับผม อ่า <laughs> เรียบร้อย ห้าร้อยสิบ เนี่ย อันนี้คืออุปกรณ์สี่จักรพรรดินะครับผม ห้าร้อยสิบ speed ยี่สิบเจ็ด ก็โอเคครับผม ใช้ได้เลยครับ อ่ะ ต่อไปชิ้นสุดท้ายครับ เดี๋ยวผมจะลองเลื่อนขั้นอีกรอบแล้วกัน เลื่อนขั้นชิ้นสุดท้ายอะไรดี สักครู่นะครับ สักครู่นะครับ อ่ามีของคริที่บวกอีกไหมเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยเป็นอุปกรณ์แบบปกติไม่ได้ปลุกพลังครับ speed ยี่สิบหกกับทางโจมตีแค่สามร้อยสามสิบ เมื่อ awake ครับพลังโจมตีห้าร้อยสิบอ่ะอยู่ไหนวะ ห้าร้อยสิบกับ speed ยี่สิบเจ็ดครับดีกว่าเยอะมากครับผม เอามีชิ้นเลยวะเนี่ยเวรกรรมผมไม่เห็นเลยเนี่ยอ่ะโถเอ้ย โอเคไม่เป็นไร ชิ้นสุดท้ายครับ ชิ้นสุดท้าย อันไหนดีวะ มีแต่อันที่พร้อมใช้ทั้งนั้นเลยครับผม บล็อกสามสองบล็อกสามเอ็ด บล็อกสามสิบอ่ะเอาอันนี้ก็ได้ครับเนี่ยตอบโต้ครับไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ครับผม ตอบโต้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับโลลูดี้นะครับไป ชิ้นสุดท้ายครับผม อ่ะห้าชิ้นตามที่บอกไว้นะครับผมจะได้ไม่ผิดคำพูดนะครับผมความจริงผมไม่อยากทำแล้วแต่ว่า <laughs> เดี๋ยวจะผิดคำพูดนะครับ นั่นไงครับผมโอเคไม่เป็นไรครับช่างมันก็อย่างน้อยก็ทำให้เพื่อนๆดูครับก็คือโอกาสที่จะได้ของดีๆมันมีน้อยนั่นเองครับผมก็แล้วแต่เพื่อนๆครับว่าอ่าสนใจที่จะทำแบบนี้หรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็ได้พลังป้องกันหนึ่งร้อยหกสิบห้ากับบล็อกสามสิบก็ถือว่าไม่โอเคนะครับผมไม่เป็นไรครับ โอเคต่อไปครับ ผมจะลองทำแบบว่า อ่า ก็คือปลุกพลังเช่นกันแต่ว่าจะเป็นปลุกพลังแบบคงค่า option เดิมนะครับผม อันนี้ผมขอเรียกลูดี้ด้วยกันครับเป็นลูกรักของผมเลยครับผม
빛의 뜻을 섬기는
นี่ครับผมพลังป้องกันสองร้อยกับตอบโต้สามสิบสองทั้งสองชิ้นเลยเห็นไหมครับ แล้วก็ gem บวกห้าทุกชิ้นครับอันนี้ผมกัดฟัน อ่ายัดมันเต็มที่เลยครับสำหรับลูดี้ครับมันเก่งมากครับผมอ่ะผมจะลองปลุกพลังชิ้นนี้แล้วกัน ว่ามันจะโหดขนาดไหนครับผม นี่ครับต้องการปลุกพลังชิ้นนี้ โดยการวิวัฒนาการนะครับผมถ้าเราเล่นขั้นนี้จบเลยนะอย่านะครับผมถ้าเห็นว่าไอ้ชิ้นนี้มันเป็น top top อยู่นะอย่าปลุกพลังอย่างที่สองเด็ดขาดครับให้ปลุกพลังแบบวิวัฒนาการไปซึ่งเราจะใช้เงินกับชิ้นส่วนปลุกพลังถึงสามสิบห้าชิ้นครับไอ้ชิ้นส่วนนี้หามาจากไหนครับหามาจากนี่ครับผมการตีถ้ำมังกรแบบว่า awake นั่นเองครับ อันนี้ครับเป็นระบบใหม่ครับผมซึ่งถ้าเราแบบว่าชนะมันได้เนี่ยก็จะได้อันนี้ห้าชิ้นครับซึ่งมังกร awake เนี่ยเราสามารถฆ่าได้วันละหนึ่งตัวเท่านั้นครับผมแน่นอนว่ามันจะมีจำกัดนะครับผมในตอนนี้ผมมี สามสิบชิ้นมั้งเห็นไหมครับมีอยู่สามสิบชิ้นซึ่งไม่พอครับ ในการทำอุปกรณ์อันนี้ มันใช้ถึงสามสิบห้าครับแต่ว่า ถ้าเราแบบว่าทำอุปกรณ์ อ่าอย่างเช่นอันนี้เป็นต้นครับเป็นอุปกรณ์สี่จักรพรรดิครับผมมันจะใช้กี่ชิ้นวะมาดูกัน นี้ใช้แค่ ยี่สิบชิ้นเห็นไหมครับมันจะต่างกันนะครับผมอันนี้ใช้ยี่สิบชิ้น แล้วถ้าเป็นอุปกรณ์ปกติล่ะถ้าเป็นอุปกรณ์ปกติเอ้ยถ้าเป็นอุปกรณ์ปกติอันนี้ อันไหนวะสักครู่หาก่อน ถ้าเป็นอุปกรณ์ปกตินะครับผม นี่อย่างนี้เป็นต้นนะเอามาปลุกพลังนะครับผมเราจะใช้แค่ สิบชิ้นเท่านั้นแน่นอนว่ามันไม่ค่อยดีไงมันเลยใช้น้อยนะครับผมแล้วก็ตังอีกสามแสน อ่าแน่นอนว่าตอนนี้ผมมีไม่พอครับ เพราะฉะนั้นผมจะซื้อจากร้านค้าโทปาสได้อีกครับผมเป็นอีกหนึ่งทางนะครับผม ร้านค้าโทปาสครับ มันจะมีชิ้นส่วนปลุกพลังอยู่ อ่ะขออภัยกดผิด
어머나,
นี่ครับผมไปเลยครับอันสุดท้ายครับผม
아 이템 좀 바꾸셔 야겠 다.
เราสามารถซื้อได้เดือนละ ห้า ครั้งครับ ก็คือ สี่สิบ โทปาสเราจะได้ชิ้นส่วนปลุกพลังถึง ยี่สิบ ชิ้น กดซื้อไปเลย อันนี้ผมต้องการทำคลิปอยู่แล้วครับทำให้เพื่อนๆดูนะครับผมไป ไปแล้วครับ เรียบร้อยครับ สี่สิบ โทปาสลาก่อย อ่า ได้แล้วครับผม ไปที่ลูดี้นะครับ อ่า ผมต้องการปั้นลูดี้ให้แบบว่าเทพๆไปเลยครับ จัดไป อ่า ชิ้นแรกนะครับผม ปลุกพลัง อันนี้นะครับผม อ่ะ สามสิบห้า ชิ้นนะครับผม ตอนนี้ผมมีอยู่ ห้าสิบ ครับ พอแล้ว อ่า เมื่อเราแบบว่าปลุกพลังสำเร็จครับ จะได้พลังป้องกัน สองร้อยสิบหก กับตอบโต้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ก็คือตอบโต้เพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง แล้วก็พลังป้องกันเพิ่มเยอะแยะเลยครับ อันนี้คือบวกศูนย์อยู่นะครับผม ไป นี่ครับ จัดไปเลย เย้ สองร้อยสิบหก นะครับผม ตอบโต้ สามสิบห้า สุดยอดครับ อ่ะ อัปเกรดไปครับ เปิบ เปิบ อ่า บวกสองครับผม บวกสองค่าพลังเพิ่มมา สองร้อยสี่สิบแปด เลยแน่ โอ้โห สุดยอดครับ เยี่ยม ยูฮู ขาดอีกสามนะครับผม ก็ไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่าครับ แต่ว่าผมตัดสินใจทำแล้ว <laughs> ก็ค่อยว่ากันนะครับ อ่า สักครู่นะครับ เผื่อจะเอาไอ้พวกอุปกรณ์ที่ไม่ได้ใช้มาตีบวกให้นี่ครับผม เนี่ยความเร็ว ยี่สิบเจ็ด ครับ เนี่ยเห็นไหมครับ อุปกรณ์หกดาวปกติใช้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผม อืม อืม เต็มที่ เต็มที่ ยี่สิบเจ็ด ผมเยอะครับ <laughs> อีกชิ้นแล้วกันหาก่อน อ่ะ อันนี้นะครับผม อ่ะ ไป บวกสี่แล้วครับผม สองร้อยแปดสิบ นะครับผม ก็คือบวกหนึ่งมันได้เท่าไหร่วะ สักครู่นะครับ อ่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องแล้ว บวกสอง อ่า สามสิบสอง บวกหนึ่งได้สิบหกเนี่ย ก็คือถ้าผมบวกหนึ่ง อันสุดท้ายก็คือได้ สองร้อยเก้าสิบหก นะครับผม ไป เรียบร้อยนะครับผม ก็มาทดสอบให้ชมเท่านี้แล้วกันนะ หวังว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจนะครับผม เพราะว่าไม่มีอะไรยากครับ จากระบบใหม่นะครับผม อ่ะ อันนี้ผมใช้เหลือแค่ สิบห้า เท่านั้นนะครับผม โอเค นี่ดูดีผมเก่งขึ้นเยอะนะครับ ก็คือโค้ดถึกนั่นเองครับ ก็เหลือการ limit break อีกหนึ่งรอบก็จะกลายเป็นเลเวลสี่สิบนะครับ โอเค ปั้นลูดี้ครับลูกรักนะครับผม <laughs> โอเค งั้นคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม ก็ถือว่าเป็นกำลังใจในการทำคลิปนั่นเองครับผม โอเค ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ เจอกันใหม่นะครับ